รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มทรล้านนามอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตให้องคมนตรีพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการหนึ่ง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่โดยได้มอบปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์แก่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีซึ่งเป็นบุคคลผู้มีความรอบรู้เป็นนักคิดนักปกครองนักพัฒนาที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลที่ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาอาชีพทางเลือกให้กับประชาชนบนพื้นที่สูงเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกทั้งยังให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆกับมหาวิทยาลัยเป็นต้นแบบของความมุ่งมั่นเสียสละอุทิศตนเพื่อคุณประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติด้วยเกียรติคุณและผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ นักศึกษามทรล้านนาชนะเลิศการแข่งขันสร้างหุ่นยนต์อัตโนมัติ ซี เอ อาร์ ซี สองพันยี่สิบสี่ ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ นายไพศาลกันทคำ นายวรวิทย์นามบ้านปง นายอนวัฒน์คำดา นักศึกษาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมอัตโนมัติชั้นปีที่สาม คณะวิศวกรรมศาสตร์มทรล้านนา ทีมลานนา Robot Automation คว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันสร้างหุ่นยนต์อัตโนมัติ Creating Automatic Robot Competition สองพันยี่สิบสี่ ชิงแชมป์ประเทศไทยประเภทหุ่นยนต์โบลิ่งสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมบัวสวรรค์ มทรรัตนโกสินทร์ศาลายา ทีมแข่งขันหุ่นยนต์น้องใหม่กับข้าวโรบอทวิศวะเชียงรายคว้า Popular Vote จากการแข่งขันหุ่นยนต์สสทชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายณัฐวัฒน์พันลุม นายบารมีแสงมณี และนายกิติพงษ์ปัญญาวงศ์นักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมอัตโนมัติคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายทีมกับข้าวโรบอทคว้ารางวัล Popular Vote รับถ้วยพร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาทจากการแข่งขันหุ่นยนต์สสทชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที พี เอ Robot Contest Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต จังหวัดปทุมธานี มทรล้านนา เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือทางวิชาการรูปแบบโรงเรียนในโรงงานผลิตบัณฑิตหลักสูตรวิศวกรรมกระบวนการผลิตรุ่นที่สอง พร้อมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ก่อนเข้ารับการฝึกในสถานประกอบการ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมทองกวาว อาคารเรียนรวมคณะวิศวกรรมศาสตร์ โดยมทรล้านนาลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับสถานประกอบการ ประกอบด้วยกลุ่มบริษัท ดี บี ไอ บริษัทกลุ่มสมาคมเครื่องตัดไทย และกลุ่มบริษัทภายนอก เพื่อร่วมผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ควบคู่กับการฝึกประสบการณ์การทำงานในสถานประกอบการโดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มทรล้านนาได้ขยายความร่วมมือกับสถานประกอบการในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตต่อเนื่องภาคพิเศษรุ่นที่สอง มีจำนวนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบหก คน และมีสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า แห่งมทรล้านนาจับมือกลุ่มบริษัทเชียงใหม่ไทยเบฟ ร่วมกันจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีมาตรฐานเยอรมัน ตั้งเป้าผลิตกำลังคนในระดับช่างฝีมือมทรล้านนาลงนามความร่วมมือทางวิชาการ การจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคีมาตรฐานเยอรมัน กับบริษัทเชียงใหม่เบเวอเรจจำกัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมกันจัดการเรียนการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในสาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์อุตสาหกรรม โดยให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการ และส่งเสริมสนับสนุนให้ได้พัฒนาเรียนรู้จากประสบการณ์จริง สอดคล้องกับพรบการศึกษาแห่งชาติพัฒนาสมรรถนะในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในสาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์อุตสาหกรรม ที่สอดคล้องต่อมาตรฐานช่างเทคนิคของอาชีวะเยอรมัน เพื่อเป้าหมายสู่การผลิตและพัฒนากำลังคนในระดับช่างฝีมือ โดยมทรล้านนาจะร่วมพัฒนาหลักสูตรสื่อการเรียนการสอนให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของวิทยาการและเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยมีการดำเนินการในพื้นที่มทรล้านนาดอยสะเก็ดและมทรล้านนาตากมทรล้านนาจับมือเทศบาลตำบลวังผาง นำเทคโนโลยีไมโครนาโนบับเบิลสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์ ตามโครงการผู้นำหัวใจอินทรีย์ สู่วิถีชีวิตที่พอเพียง มทรล้านนาลงนามความร่วมมือกับเทศบาลตำบลวังผาง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมราชรัฐ อาคารบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ เพื่อร่วมกันในการจัดการศึกษา ให้คำแนะนำในการใช้เทคโนโลยีไมโครนาโนบับเบิลเพื่อการทำเกษตรแบบวิถีธรรมชาติ ในรูปแบบเกษตรอินทรีย์อาทิการปรับปรุงดิน การทำจุลินทรีย์ การทำปุ๋ยหมัก เพื่อยกระดับความรู้เกษตรกรสู่การทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน โดยมีอาจารย์ดรธนวัฒน์วัชรดำรงศักดิ์และทีมงานเป็นที่ปรึกษา และให้คำแนะนำในการใช้เทคโนโลยีไมโครนาโนบับเบิล เช่นการปรับปรุงคุณภาพน้ำ ทำให้น้ำเสียเป็นน้ำสะอาด การฆ่าเชื้อ การทำความสะอาดของน้ำที่ปนเปื้อน มาถ่ายทอดให้กับกลุ่มเกษตรกรตามโครงการผู้นำหัวใจอินทรีย์สู่วิถีชีวิตที่พอเพียงและประชาชนทั่วไป มทรล้านนาส่งเสริมทักษะการเป็นผู้ประกอบการ ดึงภาคเอกชนร่วมฝึกประสบการณ์นักศึกษาสร้างรายได้ระหว่างเรียนมทรล้านนาลงนามความร่วมมือทางวิชาการ โครงการพัฒนาทักษะการเป็นผู้ประกอบการ ร่วมกับบริษัท The คิว เอส อาร์ of Asia จำกัด เพื่อร่วมกันพัฒนาทักษะนักศึกษาสู่การเป็นผู้ประกอบการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมซอมพอ อาคารสำนักงานอธิการบดีมทรล้านนา สนับสนุนให้นักศึกษามีงานทำ และมีรายได้จากการทำงานจริงในสถานประกอบการ ส่งเสริมทักษะให้กับนักศึกษาได้เรียนรู้วิธีการทำงาน และการแก้ไขปัญหา สั่งสมประสบการณ์ทำงานเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต การเสวนาและลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อพัฒนาและสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ มทรล้านนาจัดกิจกรรมการเสวนาและลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อพัฒนาและสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านเรียนรู้ย้อมห้อมและย้อมสีธรรมชาติ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากผลการดำเนินงานของโครงการม่อนล้านโมเดลที่เกิดจากการนำองค์ความรู้จากหัตถกรรมม่อนล้านโมเดลมาสร้างและต่อยอดอาชีพ การแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสีย้อมจากธรรมชาติ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพโรจน์วรพจน์พรชัย หัวหน้าโครงการม่อนล้านโมเดล พร้อมคณะเป็นผู้ดำเนินการมทรล้านนาร่วมมือภาคีเครือข่าย ผนึกกำลังร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเทศบาลช้างเผือกมทรล้านนาเข้าร่วมพิธีลงนามความร่วมมือว่าด้วยความร่วมมือในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการดำเนินตามโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันทั้งตำรวจ ฝ่ายปกครอง สาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลตำบลช้างเผือก ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานมทรล้านนาตาก จัดอบรมการเป็นผู้ทดสอบและรับมอบใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานมทรล้านนาตาก ในฐานะศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จัดกิจกรรมฝึกอบรมการเป็นผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้แก่บุคลากรจำนวน สาม สาขา ประกอบด้วย สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง สาขาซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง สาขาผู้ประกอบการอาหารไทยระดับหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้แก่ผู้เข้ารับการทดสอบระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสนี้ มทรล้านนาตากได้เข้ารับมอบใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจำนวน สาม สาขา ประกอบด้วย สาขาช่างแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์อุตสาหกรรมระดับหนึ่ง สาขาช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง และสาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลคำระดับหนึ่ง